สำบายดีพี่น้อง
เอาปั่นเขาเรา อันนี้จังใดจังอยู่ทางนี้ ค่ายเราก็มี
พอหยุดสีกประแดกพนวัดเสียบท้องกันนะ
ติดประแดกจนเสียบท้อง
เมนูอาหารคั่วพี่น้อง เอาปองแป้งบ่เปื่อยมันเป็นได้ล่ะเจ้า
ก็มันเหรอ จะกินยังพี่น้องไปแจกท้อง
เอา
โอ้อย่า
มาพี่น้อง
ขอน้ำกันพี่น้อง
แซ่บอยู่แต่หมากอันนี้มันบ่เปื่อยต้องเปื่อยจักหน่อยจังสิแซ่บ หมากปองแป้งอันนี้มันบ่เปื่อย
เอาเปลี่ยนได้ท้องเขาบ่ ขันมือนี่ขันมือเสียบท้องนะ คุยแล้ว
ปลาแดกแซ่บบ่ล่ะเจ้ามันเข้ม
ว่ากินอยู่ มันยังไม่เข้มไหล เข้มกว่าน้ำจะหน่อย โอ้มัน
พี่น้องถ่ายคลิปกับเบิ่งคลิปให้ได้เด้อ
มันอย่างในวันนี้
นี่ไม่ได้ลงคลิปโดนเติม
ไม่อย่าง
เสียงผู้ใด ยังงานจ่อยกับบักไก่
จ่อย ครัวคุณนุ้ย
ครัวคุณหนุ่ย เออแล้วเนี่ยท่าน
มากินข้าว ขอบคุณค่ะ กระเป๋าไก่
กระบับไก่นะจ่อยนะจ่อยกระบับไก่แซ่บที่สุดในเมืองอุดรพี่น้อง โฆษณาให้เพิ่น
ข้ามไปวัดสารคามหมดแล้ว
แซ่บที่สุดในเมืองอุดร
ใช่ค่ะ
กระบับไก่นะจ่อยนะจ่อยกระบับไก่
ของดังเมืองอุดร
ครัวคุณหนุ่ย แซ่บแซ่บพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แต่เพิ่นมาเพิ่นก็จักเอาอีหยังมาฝาก
มาฝากมาตอน
จักนั้นก็เอาปิ้งไก่ เอาปลาร้าปลาแดกบอง ปลาร้ากับปลาแดกบองอันเดียวกันบ่
ปิ้งปลาร้า
อ๋อแม่ยังไปเฮ็ดหยังเพิ่นเนาะบัดนี้
ต้องกินทั้งคำท้องไปแล้ว
โอ้ยคันมันทรมานปานนั้นก็อย่ากินเถอะเฒ่า
เนาะ
แซ่บปากแต่ว่าทรมานท้องนี่อย่าไปกิน
แซ่บอยู่ แต่ว่ากินมันแสบ
พอละอย่าไปกิน
พักไปก่อน เอาน้ำกินนั่นเถอะ ยา
เอายากันในแม่จังไปหาบายยา ไปบายหยัง ต้องกินยาแอนตาซินแต่จะสิไปกินยาอีหยังนั่น อิ่มและติ
แสบ แสบท้อง เหมือนกับจะมีลมดัน ไม่ใช่ระยะเขาใช่ไหมครับ
บ่แม่นนั่นนั่นเด้ ยาแก้ไขหรือว่ายาหยัง
แอนตาซิน
ในกระเป๋าพี่ พี่
พูดเหรอ
เอา
ลมมันดันขึ้นมา
เออก็ดีแล้วล่ะ
มันบ่แม่นลมดีเด้อนี่
เอาคันมันบ่เอี่ยมเจ้าหังสิ ทรมานตัวเนาะพี่น้อง
แต่ละครับนี่บอก
เอายาแอนตาซินก็สิบ่รู้จักอยู่ติ <laughs> เออพ่อใหญ่นี่บ่รู้จักว่ายาแอนตาซิน
พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปนี้มีหอดกินยา ถ่ายคลิปนี้มีหอดกินยา
ทั้งกินข้าวทั้งกินยา เอา
เยอะๆ มันอยู่บ้านก็ว่าเป็นหยัง เป็นแสบท้องเป็นทนกันมากนะ อย่างตายดิ
จะไปกินกาแฟติ ไปกินกาแฟ
กาแฟเด้อ
จักแล้ว กินนี่บ่
บ้า กินแต่มื้อเช้า
เอาก็ปานใดซั่นเจ้าก็บ่ได้กินอีหยังอีกถ้าได้กินหยังอีกเด้อล่ะ
กินน้ำโอเลี้ยง รอเบิ่งว่ากินยาแล้วมันสิเป็นจังไดพี่น้อง กินยาเข้าไปแล้วอาการมันจะ ดีขึ้นไหม ติดตามตอนต่อไป มอไซค์เว้ย มอไซค์พนักงานเนาะติ
ใส่ บ่รู้คือกัน ปอมแปมมาถามหยังเกาะ
เพิ่นมาถามเรื่อง นิทานเป็นจังไดเพิ่นว่าพ่อยุทธเคยเรียนมาก่อน นิทานเรื่องนี้ ม่วนเด้อซั่นดอกม่วนผู้เรียนพร้อมกัน หมอลำย่านแต่ตะเวนแกล้งเนาะ อย่าเฝ้าแกล้งเด้อ ลำบ่ทันได้จบเรื่อง
แต่ว่านักแสดงต้องเล่นให้สมบทบาท
แม่นต้องเล่นให้ถึง
ต้องเล่นให้ถึง ต้องมีส่วนร่วม
ทุกคน
แม่นว่าอั่นแม่นว่าอั่นออกไปนำตัวประกอบก็ต้องมีส่วนร่วมได้เรื่อง
เป็นตัวประกอบ เนี่ย ตัวประกอบก็ต้องมีส่วนร่วม ไปยืนยืนซื่อก็ตายที่ซื่อเหรอ
เนี่ยสิไปยืนอันทางอันเพิ่นอัน เพิ่นเป็นตัวเด่นเว้าแต่ทางนี้ก็สิ เซยอยู่มัน
บ่ได้ ต้องเล่นให้ได้
ต้องมีส่วนร่วม ขึ้นไปก็ต้องมีส่วนร่วมนำกันเด้เนาะพี่น้องมันจังสิม่วน
ผู้เบิ่งก็เบิ่งดีได้ก็ม่วน
แนวสิไปยืนผู้หนึ่งเว้าผู้หนึ่งยืนเฮ็ดโซโล่อยู่มันก็ว่า บ่แม่นเด้เนาะพี่น้อง
เราเป็นนักแสดงเนาะออกไปมีหน้าที่แสดงเนี่ย แสดงเขาเอาบทใดให้เขาก็ต้องเล่นไปตามบทบาทที่ได้มา แล้วมันก็ฝากลูกๆทุกคนนั่นแหละ บทไหนที่เราได้มาบางครั้งเราบทตัวประกอบบททหารบทเสนา ก็มีบทมีบาทนี่ แม่นบ่
มีหมดล่ะ
เออ บ่แม่นว่าตัว พญาตัวกษัตริย์มานั่งปั๊บลงทหารไปหยอกกันอยู่พุ่นมันก็บ่เนียน เราต้องสร้างจุดเด่นให้ตัวเอง
แจ้งเกิดกับของ
แจ้งเกิดเจ้าของ คือทอด ทหารผู้นั้นเขาเจ้าจะมันเฮ็ดดีคือทอด นั่งสนมทาสีมันเฮ็ดดีเนาะ
คันอยากเป็นตัวเด่นต้องเริ่มตั้งแต่ความขยัน
แม่น
ขยันมาก่อน หัดซ้อมหัดลำ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง